ค่ะสำหรับขั้นตอนในการปลูกผักอย่างแรกนะคะ เราจะนำดินนะคะ ใส่ลงไปในถาดหลุม แล้วก็ทำการกดดินให้แน่นค่ะ จากนั้นนะคะก็พรมน้ำให้ดินเปียกค่ะ แล้วก็นำเมล็ดผักที่เตรียมไว้โรยลงไปค่ะ วิธีการทำให้ง่ายก็คือเราจะนำอุปกรณ์นะคะ มาเจาะให้เป็นรูแล้วก็นำเมล็ดผักค่ะใส่ลงไปใน1รูนะคะ เราก็จะใส่ได้ประมาณ 2-3 เมล็ดค่ะ และเมื่อเราใส่เมล็ดผักเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการอุดเอาดินปิดรูได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการพรมน้ำขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ผักชนิดแรกที่พวกเราปลูกนะคะ คือผักกวางตุ้งค่ะ ผักชนิดที่2คือผักสลัดค่ะ ผักสลัดชนิดนี้มีชื่อว่าผักกรีนโอ๊คค่ะ
และนี่คือผักที่ได้จากโครงการที่เราทำ และทั้งสองอย่างนี้คือวัตถุดิบเพิ่มเติมที่เราจะนำมาทำสลัดโรลกันในวันนี้ค่ะ และนี่คือสลัดโรลที่ได้จากผักในโครงการของเรา ผักที่ได้สามารถนำประกอบอาหาร หรือนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ ทั้งในรูปแบบอาหารหรือว่าผักสดก็ได้ค่ะ